ให้คนป่าเอ็มมานำให้คนป่าเอ็มมานำมาฟังหมอลำอย่าลืมฟ้าดื่มเลยเอ็มร้อยห้าสิบ ดื่มเลยเอ็มร้อยห้าสิบอยากขอกระซิบฟ้าเอ็มมีค่าให้คนป่ามาหนาหันหมอลำสิบบาทขอย้ำเอ็มร้อยห้าสิบสิบบาทขอย้ำเอ็มร้อยห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแล้วยังลุ้นทองเศรษฐีรวยทองโดยเอ็มชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่เดิมเอ็มร้อยห้าสิบ จังว่าน้ำฟ้าเอ็มร้อยห้าสิบมาคอยมารุ่นทองแน่ขั้นงานหมอลำแจกแน่ แน่แน่โอ้ยแน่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 ทองคำแท้แจกทุกคืนเอ็มเหล่าซืนฟังลำลำลองฝายังรุ่นทองอย่าลืมเด้อ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบเด้อ รวยเด้อ มาตำแต่น้อขี้เนี่ยเนาะ เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแล้วยังลุ้นต่อเศรษฐีรวยทองโดยเอ็มชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่เดิมเอ็มร้อยห้าสิบ ก็จังว่าน้ำฟ้าเอ็มร้อยห้าสิบมาคอยมารุ่นทองแน่ขั้นงานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแท้แก่ทุกคืนเอ็มโลกซืนฟังลำลำลองฟ้าเอ็มรุ่นทองอย่าลืมเด้อ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ รวยเด้อ
ผู้ให้การสนับสนุนหลักในฤดูกาลนี้ครับโดยบริษัทเฮลลี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาครบวงจรครับและกิจกรรมการตลาดทั่วประเทศ เอ็ม ร้อยห้าสิบ หอมกลิ่นน้ำผึ้งสิบบาทแจกทองค่ำคืนนี้สวัสดีครับพ่อ พ่อทั้งหนาเลย
ไม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงบ้านผือเนี่ย
เอาขึ้นหน่อยแต่ลุย
มื่อนี้เอ็มร้อยห้าสิบแจกกองข่าวน้อยขาแม่
ว้าย ท้องท้องท้อง
กะท้องตัวขาแม่ไหม
เฮ้ยจมูกเลือกอีหานี่ก็ได้
เป็นมือไม่คักไม่แน่
แมนหัวหน้า
มีแต่แน่ไม่ไม่พร้อมบ่พร้อมตรงแต่ดาบซอกันยังว่าท่านพร้อมอยู่
ดาบซอกันยังว่าไม่ว่าไม่เพ่งกับว่าได้ได้เนื้อกันยังเบิ่งโทรศัพท์อยู่
ไอ้ถือมาเฮ็ดหยังเนี่ย
เอา
มันมาเลิกขวัญเอ้ย
อย่าง
ว่าแต่เห็นหัวหน้ากูใส่เหลี่ยม
ถืออีแสบมึงถือมาเฮ็ดหยังเนี่ย
ถือมาไล่บ่ตาย
ไม่ยังไรบ่ตาย
ไล่สด
โอ้ มาไล่สดให้พี่ให้น้องมาช่วงนี้เฮาสิแจกทอง
อยากฮู้ว่าพี่น้องพี่น้องขอนแก่นผู้ใดสิโชคดีผู้ใดสิเป็นเศรษฐีย่อยๆในคืนนี้
มึงได้เศรษฐี
เอาจังไดมากูเศรษฐี
เอามีตั้งเป็นล้าน
ใส่
หัวมึงอ่ะ
เอาคันหัวล้านได้เป็นเศรษฐีบ่
สั้นตัว
ไว้คันพ่อใหญ่ถ้ำก็เป็นเศรษฐีคือกันที่สั่น
ตอนนี้นะครับจะเป็นการจับแจกทอง
แม่
สามสามรางวัลเนี่ยยายเฟิง
ยี่สิบบาทได้สามร้อย
หืมเอี่ยง
เอาเอ็มร้อยห้าสิบหรือสองขวด
เอามันเกี่ยวกัน
เอาขวดละสิบบาทเนาะ
แล้วมันเกี่ยวยังไงสามร้อย
เอาเอ็มร้อยห้าสิบสองเทียกับสามร้อยตัว
เล่นมึงควักด้วยเฮ้ยกูตามไม่ทัน
ปึ๊กปานนี้ยังว่าเป็นโคโซกอยู่
น่าว่าแล้วตัว
เอาขอบคุณไปที่ผู้บริหารทาง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เราด้วยขอบคุณไปที่ทุกกำลังใจ เอฟ ซี แฟนคลับที่มาหายแห้งใจมือนี่ อีพ่อเอ๊ครับเต้ายองอยู่ข้างเวทีแล้วขอบคุณนะครับผู้บริหารทางระเบียบวัฒนศิลป์ด้วยอีพ่อเปียมาแล้วก็จะเป็นรักหนีเลยพี่พ่อ
มาหอดหัวหน่อยไป
ไปละ
เต้ายอง
มึงเล่นจะมั่วเลย เอาเชิญเลยนะครับทางฝั่ง ของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เราที่จับแจกท่องให้พี่น้องขอเวลานิดนึง
จ้า
ไม่ใช่เฉพาะว่าพี่น้องซื้อตรงนี้
เออ
หอบฝามาตาบานก็ได้
กินยูใสก็แล้วแต่ฝาเก็บไว้พ่อปฐมไปเรียนยูใสเขียนซื้อทียูพับใส่ฝาทิมใส่กล้อง
แม่นครับ
หมดเวลาเขาก็สิมาโคเล่โคเล่จับแจกพี่น้อง
ในการรุ่นท่องได้ตะฝาเอ็มร้อยห้าสิบฝาทิบเข่าว่าไรเนี่ย
ฝาทิบเข่ามันไฮโลตัวหัน
โอ้ยนอ ทางด้านของระเบียบก็ใช่นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เราให้การสนับสนุนและก็ใจเกินร้อยถามวงเด้อพี่น้องไปเล่นกับเตรียมรับท่องรถเด็กกับ
ผสมน้ำผึ้งห้องได้บ้าง
แม่นเหรอครับ
ผสมน้ำข่อยนี่นะ
โอ้ยมันเป็นแต่ว่าอยากกินแท้
เชิญเลยครับเชิญเลยตอนนี้เลยนะครับผู้บริหารคือคือมาอยากย้อนบูขี้ตม
แมน
แต่ก็ไม่เป็นไร
ปกติว่าจะเข้าเปิดวงปั๊มนี่คนสิหลายได้หัวหน้า
ครับครับ
มือนี่ติดขัดเลี้ยงฟ้าเลี้ยงฝนมันตกหลายมือแล้ว
มือนี้เจ้ามือนี้เจ้าว่าสีหน่อยสมบอกคน
บ่
เออยุตลาดบางลำพูอีกเบิ่งได้หลายที่สิตาย
แนวไหนก็เป็นตะเลนอย่าเล่น เฮ้ย
ครับมาเป็นจะกินแท้
ไผล่ะ
นี่ยัง
เอ็มร้อยห้าสิบ
โอ้เออเนาะอ่ะ
สิบ สิบบาทอยู่ได้ทั้งคืน
แมนแล้ว
เอ็มร้อยห้าสิบมื้อนี้เอามาจำได้ให้กับพี่น้อง
อ่ะ
และก็ยังสิมีโอกาสได้ท่องอีกตั้งหาก
แมนแล้วสามรางวัล
แจกโชคทองถึงหนาห่านหมอลำ
เมียน
ประถมระเบียบพร้อมกับใจเกินร้อยนะครับมือนี้เป็นของประถมคิ้วของอันใจเกินร้อยมันไปหลายคิ้วเลยเด้แจกทองให้พี่น้องเนาะ
ใจเกินร้อย
แจกแจกอีหลีตัวนี้แหม่
เอาแกนี่แม่เหรอ
เอาใจอีหลีเลยเนาะ
คนละว่าไม่ว่าอุ้ยอุ้ยท้องแท้หรือท้องปลอมนี่
ก็ว้าย
ห้องแท้ละเนาะ
อ่ะ
เออโอ้ยสั่นดิ
อืม
ขอได้ในแม่
ขอบคุณไปที่ทางร้านนะครับผู้จำหน่ายก็คือทาง ขอนแก่นไทยยืนยง นะครับโดยคุณเปรมจิต วันประสาทมาเรียบร้อยนะท่านเนาะนะครับผู้บริหารทาง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็คือคุณพลวัฒน์มาเรียบร้อยนะครับท่านนะนะครับมาเรียบร้อยสิริจับรางวัลให้พี่น้องครับอ่าตอนนี้
มามาทั้งพี่ซุ่มบ่เป็นแต่สแตก
ใครจะเป็นผู้โชคดี เขียนซื้อคือสิคือสิอ่านออกอยู่ที่เนาะ
จ้า
ขอเป็นพ่อดาบสอจับท่านแรกผู้โชคดี
โคเลโคเล
มึงเห็นอย่างแซ่บ
มันมันจะได้เจ้าของสิบัด
ไล่ไล่พ่อตาย
ไรสุด
โคเลเฮ้ย
สาธุเด้อให้ได้เจ้าของเด้อ
คนจังหวัดไหนมาพูดโคเลโคเลกับพ่อค่อย
ให้ให้พ่อดาบวันนี้พ่อดาบแล้วมอถนัดจกดิ ต้องให้โคศกไม่ยังจกดี
อ่าเดี๋ยว มึงอย่าเล่นมีไลฟ์สด เออหาเรื่อง
เอาฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อไผที่สิได้รับรางวัลเป็นคนแรกอยู่ในบริเวณงานนี่ล่ะ
พ่อพ่ออะไรครับผม
อ่านเลยคุณพ่อ
มาแล้วรางวัลคนที่หนึ่งผู้โชคดี ได้แก่
คุณอนุสรณ์ศรีบุญเมือง
เอาสวดสวด
อนุสรณ์ศรีบุญเมือง
อยู่อยู่ไหมครับขอขออยู่ใน
อยู่ไหมครับ
ในเกาะกลาง
คันมีเดี๋ยวฟ้าวมาพี่น้องมันจังไม่ได้เสียเวลาจะยึกยัก
อนุสรณ์หนึ่ง
ศูนย์เก้าเก้า
มามาอย่างมาแล้ว
ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง แปดแปด
มาหรือยัง
ห้าสาม
โอ้กำลังแลนลมอย่าลุกสุกอย่าข้ามคนถามอย่าปากเฝ้ามา
โอเค